แกะกล่องใหม่เลยนะจ๊ะ
สีอะไรนะ สีดำ
สติ๊กสีดำ
สเปคเคเทาดำ
แต่เอาสีเทา
ว้าว
เจ็กเครื่องให้เอื่อยแน่ว่ามันห่วยบ่
อู้ดีดีดี
สมใจอดิศักดิ์
เปิดเปิดรีแล้วเหรอ
เออถ่ายวิดีโอ
มันเถอะเสือเปิดแค่ค่ะ
โอ้ เบาอยู่
เปิดเครื่องแล้วบอก
เปิดเครื่องแล้ว
ไม่หันหลังดิ
อันนี้ iPad Pro 12.9 นิ้วครับ ก็เท่ากับ MacBook Air นะครับ เป็น CPU CPU A12 Neuron Series 2 นะครับ
แพงกว่า
เบ็ดเสร็จเท่าไหร่แล้วคะ
ก็ประมาณ
ห้าหมื่นกว่าบาทจ้ะ
ครึ่งแสน
วันนั้นอันมีอันคีย์บอร์ด
Hello เห็นไหม Hello มัน Hello อันนี้คือภาษาอันนี้คือภาษาพื้นฐานนะครับภาษาพื้นฐานเป็นแบบนี้อะ
มอเตอร์ไซค์แล้วกับบัตรจอดรถอย่างหนึ่งหาอะไรยังหาบ่เห็นเลย ไม่จำลืมไป
Hello มีใช้ iPhone 7 มา 3 ปี กล้องพังก็ดีพัง ก็เลยเปลี่ยนแนวคิดใหม่มาใช้ iPad เลิกใช้โทรศัพท์แล้วมาใช้
เหรอคะ
โอเค Bonjour อันนี้ Bonjour เป็นภาษาทักทายภาษาเกาหลี
แล้วก็
โอ้มันพรีเมียมมากเลย
กูไปกินก๋วยจั๊บไหมเดี๋ยวจะเลี้ยงก๋วยจั๊บเลย
มันพรีเมียมมากเลยให้ดู
โอเคเนาะ
มันสีเหมือนของตัวเองเลยอะ
แถวนั้นล่ะ
มันสีฮอเป็นออกสีเขียว
แถวแถวจะสูงหน่อย
อืมเป็น Space Gray
เยอะแยะ เอา
ส่วนใหญ่เขาจะ
ไปส่งหอเพื่อนได้บ่
ไปเปิดหน้าจอคลิกหน้าจอ
บม
นี่ก็สวัสดีครับ สวัสดี
ถามทางได้ได้ได้
ได้ได้เบิร์ด
พ่อแม่ขอสิเลิกสามถุ่มตำมูเจ้าว่าจ้าสวัสดีจ้า
อันนี้ Hello นะครับไว้สวัสดีนะฮะ
มันไปภาษาญี่ปุ่นละ
อันนี้เป็นภาษาญี่ปุ่น อันนี้ทักทายทั้ง
เครื่องเป็นไรคะ
เจ็ดทวีปเลย
ภาษาจีน
อันนี้เป็นภาษาจีนนะครับ
อัปเดตเวอร์ชันเหรอคะ
ใช่พอดีเข้าไม่ได้ไอ
ภาษาจีนมาแล้วก็
ไอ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 
ภาษาอะไร ภาษาอังกฤษ
โอ้
จำได้อยู่เด้จำรหัสได้อยู่มันมัน
Hello
มันช้า
ขึ้นแต่ภาษาไทย
นี่
โอเค
ด้วยไม่
ภาษาอะไรเนี่ย
มันช้าครับ
อันนี้ภาษา
เดี๋ยวลองเปิดดู
ซิ
โอเคไหม
แล้วภาษาอะไร
มัน มันอัปเดต
ไม่มีรอยเนาะ
เบิ่งมันมีแน่มันอัปเดตมาแล้วหน่อย
อ๋อ รุ่นนี้เราไม่มีสายค่ะพี่เดียวสายมาไหม
มันครับประมาณ
ทักทาย
เปิดเปิดเปิดเครื่องก่อน
มันหลงสิ
มันสิอัปเดตภาษาไทยหมดเนาะ
สายนะครับเหมือนเดิมเลย
ครับ
ไม่ใช่ภาษาอังกฤษเหรอ
ชาร์จเลยเหรอ
เนี่ยใช้ไทยก่อน
ลองดูต้องลองดูครับ
ชูชูชู
อันนี้ต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะคะ ว่าถ้าอัพไม่ผ่านเครื่องอาจเปิดไม่ติดนะ
ว่า แล้วเป็นยังครับ
อืม
ผมมาใส่
เดี๋ยวขอ
สีห่างกันสีเรา
ซื้อเครื่องที่ไหนคะ
ดูนี่ค่ะ.